รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไก่ซีพีจะกินบนอวกาศหรือที่ไทยก็มาตรฐานเดียวกัน
ถุงขยะฮีโร่หนาชัวร์ตัวจริงมั่นใจใช้ถุงฮีโร่
สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคเนี่ยท่านเป็นผู้สำเร็จราชการ แล้วเนี่ยสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านก็เดินเข้าไปหา แล้วก็พูดว่าที่นี่ช่างมืดนัก สมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยท่านก็ตอบว่าตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จะไม่ทำให้บ้านเมืองต้องมืดมน
ก็ดีขึ้นค่ะ ง่ายๆไม่ซับซ้อน เหมยเหมยอ่ะมัวแต่คอยระวังรถ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเมื่อกี้
เอ้า นี่แจ้ที่หนูเจอที่วัดมังกรนี่
น้องคนสวยนี่นา
สมัยที่เราเคยได้ยินว่าโรคห่าระบาด เกิดเป็นตำนาน แร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์แต่ในความน่ากลัวน่าเกลียดนั้นน่ะ เป็นที่สำหรับเจริญพระกรรมฐานของพระที่ท่านปฏิบัติ
ถึงมันจะยากแต่การจะลองดูค่ะ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะครูวันดี เดี๋ยวแป๊บนึงเด็กๆคะใครมีโทรศัพท์บ้างเรียกรถพยาบาลให้พี่ค่ะ
พี่ขอโทษ
ระวังค่ะระวังค่ะระวังค่ะ มีใครมียาดมไหมคะคุณครูระวังค่ะ
ก่อนที่เราจะดูเรื่องพระกรุต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกรุวัดสตรีวดีเนี่ยเราควรจะต้องรู้เรื่องพิมพ์ก่อน โดยพระสมเด็จเนี่ยที่เป็นพิมพ์นิยมเนี่ยนะก็จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ อย่างพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ย หลักๆเลยเนี่ยก็คือองค์พระจะใหญ่นะครับ แล้วก็ มีซุ้มอันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วของพระสมเด็จแต่สิ่งสำคัญคือจะมีชายจีวรนะครับ ในโบราณเนี่ยนะเขาจะเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ชายจีวรก็คือระหว่างข้อศอกซ้าย กับเข่าซ้ายเนี่ย จะมีรอยเชื่อมต่อที่เป็นลักษณะชายจีวรเล็กๆนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดสำคัญ พระพิมพ์ใหญ่ก็คือจะมีชายจีวรถ้าในกลุ่มที่เราจัดเป็นพิมพ์พระประธานเนี่ยก็คือมีชายจีวรด้วยจะมีสิ่งสำคัญเพิ่มเติมนอกจากชายจีวรแล้วอย่างองค์เนี้ยเขาเรียกว่าชายจีวรบางมองไม่ค่อยเห็น
บางเหรอคะ
บางใช่พระสมเด็จจะมีชายจีวรบางชายจีวรหนา แล้วก็ชายจีวรเส้นลวดถ้าเป็นเส้นลวดคือจะเป็นลักษณะเป็นเส้นขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพระประธานคือจะมีเส้นแซมอีก2เส้นนะเส้นนิสีธนะแล้วก็เส้นบัวลูกแก้วหรือเรียกเส้นแซมและ2เส้น
อ่า
อีกทีหนึ่งแต่ว่าพระเนี่ยจะต้องมี ชายจีวร นี่ก็คือ
อ่า
สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะไปศึกษาทั้งหมดนะครับเพราะพิมพ์มีเยอะมาก
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมีพิมพ์เจดีพิมพ์เส้นได้พิมพ์เกศบัวตูมอีกมากมายเลย
โหยากมากว่าที่เซียนพระนี่น่าจะ หนักใจกันมากทีเดียวนะคะเยอะค่อนข้างเยอะ
ทำได้เนาะอาจารย์
ทำได้
ทำได้
อ๋อได้อยู่อาจารย์คะแล้วทำไม
มา
พระสมเด็จของวัดสตือเนี่ยถึงเป็นที่รู้จักแล้วก็มีแต่คนนับถือกันอย่างกว้างขวางล่ะคะ
อันนี้ก็ต้องบอกเราสองคนเลยนะว่าเคยได้ยินไหม นอนวัดสตือ โตวัดชัยโยนั่งวัดชัยโยโตวัดอิน จำศีลวัดระฆังเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นเรื่องราวของสมเด็จพระจารย์โตนะเขาก็ว่าท่านนอนวัดสตือ นั่งวัดชัยโย โตวัดอิน จำศีลวัดระฆังอันเนี้ยจะพูดถึงวัดที่มีความสำคัญกับสมเด็จพระจารย์โตหลักๆนะครับ
อ๋อเป็นแต่ละอริยบทของท่านใช่ไหมคะ
ใช่ก็ถ้าวัดนอนก็คือหมายถึงว่าตอนท่านเกิดใช่ไหมครับก็นอนอยู่ ใช่ไหมครับต่อมานั่งได้ ก็ไปนั่งอยู่อ่างทองวัดชัยโย
อืม
พอโตยืนเดินได้เนี่ยก็อยู่ที่วัดอิน คำว่าจำศีลวัดระฆังก็หมายความว่าท่านก็ ไปเป็นเจ้าอาวาสนะครับอยู่ที่วัดระฆังนะตอนปี
วัดระฆัง
พุทธศักราช 2395นะตอนนั้นก็
อืมที่เราไปมา
ใช่ท่านก็ไปอยู่ที่ วัดระฆังแล้วนะครับก็ เรียกว่าเป็นวัดสุดท้ายนะที่เป็นชื่อที่เราเรียกถึงทุกวันนี้ว่าสมเด็จวัดระฆัง
หนูอะเห็นพระนอนองค์เนี้ยสวยมากเลยค่ะคือเลยอยากรู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรอะค่ะ
ครับก็
นั่นน่ะสิคะอาจารย์เพราะว่าหนูว่ารูปร่างแบบนี้เนี่ยมันแปลกตามากเพราะปกติจะเห็นท่านนั่งหรือว่าเป็นองค์แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นนอนแล้วก็
ใช่
มันแปลกตามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะดิสอสีก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันค่ะตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลย
อาจารย์
อันนี้เป็นพิมพ์พุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นที่เรียกว่าพระนอนวัดสตือเนี่ยก็คือพิมพ์นี้แหละ
อ่า
มีเซนส์ค่ะมีเซนส์ว่า
ครับ
ว่า
อีกไม่นานน่าจะได้เป็นเจ้าของนะ
อุ้ย
อีกไม่นานน่า จะเก็บกลับบ้านได้อันนี้น่าจะ
เซน
ฉลาดว่า
นี้น่าจะไม่ได้ละน่าไม่ได้แล้วตอนนี้ผมเริ่มมีเซนส์เหมือนกันนะ
<laughs> เป็นอะไรคะ
เซนว่าอะไรคะ
เซนส์เสียของ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ไปกลับบ้าน
ไหนๆอาจารย์ก็พูดแล้วเนาะ
เนาะ
ก็
เซียนพระอย่างเรา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยังส่องดูก่อน
ขอบคุณ
อ๋อส่องดูก่อนส่องดูก่อน
อ่า
เดี๋ยวลองดู
ยังไงคะอาจารย์
อ๋อใช่เพราะว่าหนูเห็นว่า
ขอบคุณค่ะ
จะมีเป็นสีสีอยู่ค่ะ
ใช่ อันนี้ค่อยๆดู นะ
เห็นค่ะอาจารย์เพราะว่ามันจะมีเป็นสีสีเยอะมากค่ะสีฟ้าสีเหลืองเห็นไหมคะขนาดองค์พระเองอ่ะยังมีเป็นสีเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเจ้าของอ่ะต้องชื่อดินสอสีอาจารย์
เอาละ แม่เข้าเรื่องตลอดเวลา
เฮ้ยหนูกำลังจะแบบโอ้ของหนูก็มีสีทองเหมือนกันค่ะดูแบบโอ้เชื่อเขาเลยอย่างนี้เลย
อันนี้ก็จะมีลงรักปิดทองนะคือ
สรุปวกเข้าตัวเองเลย อ
อืม
โบราณเนี่ยเวลาเขาจะรักษาพระเนี่ยเขาก็จะมีการลงรักเอาไว้
ื ม อืม
นะครับรักษาผิวด้วย คราวนี้สีเราเคยอธิบายกันไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นสีแดงออกดินเผาเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนื้อพระที่เรียกว่า พระซุ้มกอกำแพงเพชร
ค่ะ
สีเขียวเจอไหม
เจอค่ะอาจารย์
ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นหินดินหยกเขียวที่มีใส่อยู่ในองค์พระ
อืม
อืมแล้วสีน้ำเงินล่ะคะสีฟ้า
อยู่ด้วยกันกับสีเขียว
แล้วสีเหลืองล่ะคะอาจารย์
อันนี้คือเป็นสีของดินสอเหลือง
ดินสอ
อื
ใช่เอาอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะขนาดน่ะ
ม
มันพูดอีกมันก็ถูกอีก
คือต้องเอาให้ได้นะคะ
นะเข้าตลอดเวลาเข้าทางตลอด
จริงค่ะอาจารย์แต่ว่าการอะไปเจอตำราหนึ่งค่ะอาจารย์เขาเขียนไว้ดีมากเลยเขาบอกว่า
นะครับ ครับ
พระสมเด็จของกรุวัดสตือเนี่ยค่ะที่เขาสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี2414ใช่ไหมคะซึ่งสร้างตอนที่ก่อนที่
ครับ
พุทธจันโตเนี่ยท่านมรณภาพ1ปีเพื่อที่จะระลึกถึง
ประมาณนั้นครับ
มารดาของโยมมารดาของท่านใช่ไหมคะซึ่งเขาสร้างที่บ้านเกิดใช่ไหมคะที่วัดชื่อวัดอะไรนะคะ
ใช่ วัดเดิมที่วัดท่างาม
อ๋อวัดท่างามซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นวัดสตือที่พระนครศรีอยุธยา
ใช่
อืม
แล้วที่สำคัญคือที่หนูว้าวมากๆในบทความนี้คือเขาบอกว่าพระใหญ่เนี่ยพระนอนใหญ่เนี่ยเขาก็มีความยาวตั้ง52เมตร สูงอีก16เมตรแล้วก็ยังกว้างอีก9เมตรจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ก็ถือว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่มากในยุคนั้นเลยนะ
โห อ๋อ
สมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านจะสร้างพระใหญ่
อ
และพระที่โตืสมชื่อท่านแม้แต่พระนอนพระองค์ใหญ่ที่วัดสตือเนี่ย
ม
ตอนสร้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมเด็จพระอาจารย์โตเองเนี่ยท่านทูลขอรัชกาลที่5ว่าขอให้ทาสทุกคนที่มาร่วมสร้างเนี่ย ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ขอ ทำบุญเลยเลิกทาส
อื
ซึ่งเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเลิกทาสแล้วก็มีบันทึกเรื่องราวนี้อยู่ที่วัดสตือ
ม
และครอบครัวของคนที่สร้างในวันนั้นเนี่ยก็ยังมีตัวตนอยู่จริงอยู่ที่เป็นชาว เป็นตระกูลแล้วกันที่อยู่รอบๆวัด แล้วก็มีการสร้างพระเนี่ยแหละชุดที่เห็นเนี่ยแหละเข้าไปบรรจุอยู่ในกรุเลยเรียกว่าเป็นพระสมเด็จบรรจุกรุวัดสตือ
ใช่
อื
อือหือ
มอ๋ออาจารย์คะหนูก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าถ้าสมมุติว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะที่ไปเปิดกรุเนี่ยแล้วทำไมทางวัดถึงไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้อยู่ในประวัติของวัดเลยล่ะคะ
จริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเปิดกรุอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ย 2,500 เนี่ยนะครับโดยจอมพลประภาสเนี่ยตอนนั้นก็คือที่กรุบางขุนพรหม แต่ว่าวัดสตือเนี่ยก็มีเป็นข่าวลือว่าจอมพลป.เปิดเมื่อปี 2499 ก่อนที่จะลี้ภัยไปที่ต่างประเทศนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้า คนที่ สมัยก่อนเรื่องการข่าวก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แล้วการศึกษาประวัติต่างๆเนี่ยบางทีก็ยังไม่มีการศึกษาที่ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่มีการศึกษา ก็ทำให้ข่าวลือเนี่ยมีจำนวนมาก แต่จริงๆแล้วการแตกกรุของพระเนี่ยมีการแตกอยู่เรื่อยๆแหละทุกครั้งที่มีการบูรณะพระต่างๆนะครับบูรณะวัด บูรณะพระพุทธรูปก็จะมีการพบการเจอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในบ้านเมืองเรานะครับบางทีอาจจะมีก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้หรือจะมีมาเร็วๆนี้ก็ได้ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่มีใครบอกได้ แต่ว่า
อืม
เรื่องที่เป็นเรื่องที่จริงที่สุดเลยเนี่ยก็คือสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยท่านเคยทำนายเอาไว้ในสมัยนั้น ว่าให้ญาติโยมนะที่ท่านเจอเนี่ยถ้าท่านมอบพระสมเด็จให้เนี่ยให้เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีๆ เพราะท่านบอกว่าวันหน้าจะมีค่าแล้วหาได้ยากมาก
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในตอนนี้จริงๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
จนพวกหนูอยากจะเป็นเซียนพระเลยเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
พระสมเด็จก็เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะจนถึงทุกวันนี้
มูลค่าสูง
การเชื่อพี่ว่าตอนนั้นเรายังไม่เกิดแต่ตอนนี้เราเกิดแล้ว
เราเก็บไว้ตอนนี้อีก 10 ปีอีก 100 ปีข้างหน้า
เราเก็บตอนนี้ได้ ใช่เพราะว่าพระที่อยู่ตรงหน้าเราอะอาจารย์โจ๊กอะให้เราอยู่แล้วเพราะอาจารย์โจ๊กเป็นคนใจดีมาก
ให้ เฮ้ย โห
อันนี้
อาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะ
อนุญาตนิดนึงนะอันนี้มาง่ายมากเลยนะมาง่าย
อายา มาง่ายมากเลยเหรอคะ
ง่ายมากเลยนะเรียกว่าสะสมง่ายเลย
ใช่
เรียกว่าพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจจะใจอ่อนเอง
ง่าย ใช่
เนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปถึงกุเลย
ได้เอง
ไม่ต้องไปค่ะไม่ต้องไปอาจารย์เรา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องนั่งตรงนี้ได้เลย
เอา
อยู่ตรง
ค่ะ
จากกล่องเลยนะมา
นี้ได้
จากกล่องเลย
จากกล่อง จาก
พาเลือกคน
พระเลือก
พระเลือก
ว่างั้นเถอะ
คน
คน
ว่างั้นเถอะ
ใช
ก็นี่ไงห่นูถึงบอกว่าอันเนี้ยเลือกหนู เนี่ย
อันนี้คนพยายามเลือกมาก
<laughs>
นี่ชงมาตั้งแต่คุยเริ่มต้นมาเลยนะ
ถูกต้อง
เริ่มต้น
ชงมา
ค่ะอาจารย์เพราะว่าไหนๆก็ชื่อดินสอสีแล้วไง
มาเลย
เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บแล้ว
เก็บอะไรคะ
ไม่ได้เก็บสะสม
เก็บความรู้เหรอคะ
ไม่ใช่เก็บพระละ
กลับบ้านเลยเหรอ
อ๋อ
เก็บพระกลับบ้านแล้ว
คะอาจารย์ใจเย็นค่ะอาจารย์
แล้วว่า
เดี๋ยวถ้าอยู่ไปเรื่อยๆต้องหมดแน่เลย
ใจเย็นค่ะ หมดเลย